สวัสดีครับวันนี้มารีวิวรถของก๋วยเตี๋ยว
บอมันเบี้ยว
เฮเดกดิคัสซิสนี่ครับผมนะครับหน้าตาของเขาครับผม
มันเป็นยุบลงไหม จ้ะจ้ะ
ถือโลด้วยครับผม
ไปไทยอย่างครับนะ
แล้ว จุดบนครับ
วายุเกือบกูไปใส่
ชุดบน
จุดบน น็อตอุดรูกระจกครับผมตัวละ เออคู่ละร้อยห้าสิบครับผม
คนละร้อยสิบ
แล้วก็ อุดปลายแฮนด์ครับผม
มา
ร้อยห้าสิบครับผม มือเบรกยังเดิมปั๊มเดิมครับผม
ปั๊มลอยไหม
มาดูชุดล่างครับผม
โอ้ขอบเรียบ
น็อตครับ น็อตตัวละกี่บาทครับผม
มึงกูใส่จานเบรกมึงฮั่น ฮะ
ตัวละสี่สิบห้าบาทครับผม
ฮะมึงกูใส่จานเบรก
จานเดิมอยู่ครับแล้วก็เบรกเดิม
เอาไขไงจานเบรกด้วย
โลเป็นของ ดีวิวครับผมดูครับ ดีวิว
ขอบเรียบนะครับ
ขอบเลือบครับผม ตัว
ตัวแมงกระท้ายบักไหลเนาะ
แล้ว เป็น คันเกียร์ไทเทครับผม อย่างสวยครับ
สวยใส่
สติ๊กเกอร์ เอ จี วี ครับผม
เห็นบักงี้ มึงเอามาใส่
สุดยอดครับผม โชว์ครับ ในตรอนครับผมในตรอน ในตรอน ห้า เอ ครับผม พันหกยังครับผม
พันหกยังหน้าแลนน่ะ
บังโซ่ครับ บังโซ่
เก็บรา
เขียบราน้ำครับผม ร้อยห้าสิบได้ครับผม
เจ้าของแม็กนัม
น็อตเลดยึดไว้ครับผม น็อตทอง ชุดหลังครับ
เดวิวเหมือน
หลัง
รีวิวเหมือนกันครับผม
กัน
หลัง
ยาง
ยางโหดครับผม
ยางเท่าไหร่ครับ
ยางหลังเบอร์เออ หกสิบทับร้อยครับผมยางหน้าก็เหมือนกันครับผม ชุดหลัง หางปลาครับผมไทเทครับผม หางปลาครับไทเทครับ
เห็นในท้องเหรอ
วันนี้
อันนั้นเดนั่นเด
นี่ครับ ยึดดำครับผม ไทเท ท่อครับ ท่อผ่าตลาด
ตลาดตลาด
ตลาด
เป็นเก้าร้อยบาทครับผม
ขอบท่อ
ขอบท่อของเทเท ยึดน็อตเลดไว้ครับสองตัว
เจ้าของเด็กนี่น้องเลย
ไล่น็อตครับผม
นะครับประมาณร้อยตัวครับ
ยังไม่หมดทั้งคันครับผม ก็แค่เล็กๆน้อยๆครับ
มันเดี๋ยวว่าขอบขอบป้ายทะเบียนเดี๋ยวว่าขอบป้ายทะเบียน
ขอป้ายทะเบียนครับผม
เลยยังสิเอา
นี่ครับ
ขอให้
เป็น สีลุงครับผม
ร้อยแปดสิบนะครับ
ลุงตัดครับผมร้อยแปดสิบครับ
ราคา
ร้อยแปดสิบนะครับ
เอ่อ มีอะไรมีครับผม
สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์
สติ๊กเกอร์นมโตนะครับ
ใส่ติดสติกเกอร์ติดเอาครับผม
สติ๊กเกอร์ร่มตัวไหม
นี่ครับสติกเกอร์ครับ
กิมใส่ยังก็
นมโตโมเต็มครับผม
อาร์เอสดิ
ของจริงใส่จริง
ถอดออกอีกนะฮั่น
โอ
ไล่สิ
ฟังเสียงครับฟังเสียง
ไล่สิ
เอ่อก็หมดแล้วครับผมกับสำหรับรถ
มาฟังเสียงท่อ
กดเดียวเลี้ยวซ้ายครับผม
เสียงท่อครับเสียงท่อ
ถึงท่อครับ
เสียงท่อเป็นท่อ เป็นท่อเอสพันนะครับ รถคันนี้ครับ สวินแคมนะครับ แคมสองตัวครับ
รอบเดินเบาครับ โอ้รถมาครับเดี๋ยวครับ ชอบเดินเบา ชอบเดินเบาครับ ค่อยๆเบิ้ลไปครับผม